นะคะ คืออายุน้อยนะในในสัดส่วน
ครับ
แต่ว่าถามว่าจริงๆแล้วเนี่ยในในประชาชนหรือว่าสื่อเนี่ย รู้จักสสชยพลเนี่ยก็ตั้งแต่ผลการเลือกตั้งที่บอกว่าเป็นสสเขตหลักสี่เพราะว่าไปชนะนะคะสสจากพรรคเพื่อไทยด้วยนะคะแล้วก็จริงๆก็เป็นเขตที่การเลือกตั้งแข่งขันกันค่อนข้างสูง แล้วก็ต่อมาในการอภิปรายงบประมาณหรืออภิปรายอะไรต่างๆสำคัญสำคัญเนี่ยสสชยพลเนี่ยก็จะเป็นคนที่อภิปรายเรื่องที่เกี่ยวกับกองทัพนะคะโดยโดยเฉพาะเนี่ยโอ้โหในสมัยคุณสุทินคลังแสงนี่ก็เรียกว่าแจ้งเกิดเหมือนกันนะตอนนั้นเนาะ
ครับ
ค่ะ
โอ้โฮ ตอนนั้นก็ ก็ดุเดือดอยู่เหมือนกันครับตอนนั้น <chuckles>
แต่ว่าครั้งนี้ทำให้หลายคนก็ รู้จักแล้วก็สนใจนะคะรวมถึงอยากจะฟัง ประเด็นการอภิปรายของสสกุดดี้นะคะหรือสสเพิ่มเติมนะพี่อาจจะขอเริ่มจากการนี่ค่ะสไลด์ที่ไม่ได้เปิดในสภาค่ะขอเอามาเปิด ใน
อ๋อ ครับ
นะคะแล้วก็จะได้ให้ทางสสนะคะช่วยอธิบายกับเราเพิ่มเติมถึงที่มาที่ไปของเรื่องของ ไอ โอ ภาคห้าเนี่ยมันมาจากอะไรนะเดี๋ยวขอเปิดเปิด
ครับ
หนึ่งนะคะ
ครับ
ในระหว่างที่พี่เปิดจอเนี่ยจะให้สส พี่เล่าให้พี่ฟังนิดนึงว่า ใช้เวลาในการเตรียมการเรื่องนี้ยังไงบ้างคะ
โอ้ นานมากเลยครับ น น นานมาก แล้วก็เริ่มจากการตามหาเบาะแสอะไรหลาย ๆ อย่าง ที่ ค่อนข้างจะหาตัวจับยากอะครับ
อืม
เพราะว่าไอ้เรื่องนี้ที่เรา ที่เราพูดถึงกันอยู่เนี่ย มันเป็นสิ่งที่ครอบงำกลไกทางการของรัฐและกองทัพอีกทีหนึ่ง
อืม
ครับ แต่ตัวมันเองเนี่ยมันก็ อ่า จะว่ากึ่งทางการก็ได้ครับ คือมันก็เลยหาอะไรจับค่อนข้างยาก บวกกับการที่วิธีการสั่งการต่าง ๆ เนี่ย จะไม่ได้ผ่านเอกสารที่เป็นทางการสักเท่าไรนะครับ จะเป็นฟีล
อืม
ๆ คณะทำงานอะครับ ก็เลยทำให้
อืม
ให้หา หาตัวจับยากจริง ๆ แล้วคนในกองทัพเนี่ยหลายคนรับนโยบายจากเบื้องบนมาเนี่ย จากแบบไอ้หน่วยเหนือตัวเองมาเนี่ย เขาก็ไม่ได้ที่มาที่ไปว่านโยบายนั้นมาจากไหนที่มาที่
อืม อืม
ที่มาต้นตอของมัน หลักการและเหตุผลคืออะไร ก็คือแค่รับคำสั่งมาแล้วทำต่อ
อืม
เขาก็จะไม่ได้ ไม่ได้สามารถที่จะรู้อะไรมากขนาดนั้น ผมก็ต้องจับทุกอย่างมาเชื่อมกัน
ค่ะ
ให้ได้ จนกระทั่งออกมาเป็นรูปแบบเนี้ยครับ
ค่ะ ถ้าเป็นข่าวเนี่ยเขาจะเรียกว่าข่าวสืบสวนสอบสวนเลยนะแบบเนี้ย
ครับ
เอ่อ
ครับ
แล้วถ้าเป็นตำรวจเนี่ยก็คือการสืบหาข้อมูลหลักฐานต่างๆการทำงานแบบสืบสวนสอบสวนเลยเป็นสส investigative คนหนึ่งเลยนะคะเอ่อจริงๆเรื่องนี้ทางพรรคตั้งแต่พรรคอนาคตใหม่มาพรรคก้าวไกลพรรคประชาชนเนี่ยเวลาอภิปรายนี่คือต้องทำงานหนักในการหาข้อมูลแบบนี้กันซึ่งแน่นอนหลักฐานต่างๆเนี่ย เมื่อวานนะคะก็ยังถามในที่ประชุมว่าถูกประท้วงว่าเออมันเอกสารต่างๆเนี่ยมัน ของจริงหรือเปล่ามาจากไหนการที่มาเปิดมันจะเป็นการถูกต้องไหมใส่ร้ายไหมอันนี้ทางทางสสก็ยืนยันในเรื่องของหลักฐานยังไงคะ
ก็หลักฐานเนี่ยคือหลักฐานจริงครับ เป็นหลักฐานที่ผม confirm กับหลายหลาย หลายต้นตอหลายทิศทางมาก ว่านี่ว่านี่คือมีมูลมีข้อเท็จจริง เทียบกันกับคำสั่งปฏิบัติการอื่นๆที่ออกมาเป็นนโยบายให้ผู้ปฏิบัติการทำต่างๆด้วยเหมือนกันครับ ก็คือเป็นเอกสารที่ของข้างในจริงๆครับ แล้วผมก็จะมีเอกสารบางส่วนที่เป็นเอกสารราชการด้วยเหมือนกัน เพื่อที่จะ confirm ว่าทุกอย่างเนี่ยมันสอดคล้องกันหมดเลยครับ
อืมนะคะงั้นเดี๋ยวมาเริ่มดู ตัวเอกสารที่ไม่ได้เปิดในสภากันอันนี้ใช่ไหมคะ
ครับผม
ค่ะ ก็นี่ดิวแลกประเทศใช่ไหมคะ
ครับ
เนื้อหาก็จะเป็นการ ไล่เรียงเรื่องของการอะไรบ้างคะ
อ๋อพวกนี้ก็จะเป็นคำสั่งการแต่งตั้งคณะทำงานเนี่ยครับคณะทำงานความมั่นคงพิเศษที่เป็น
อืม
ที่ที่ตัวเนี้ยเขาจะสั่งให้เกิด cyber team อีกทีหนึ่งก็คือเนี่ยนะครับตารางนี้ที่ทำที่ทำหน้าที่เป็นผู้ออกนโยบายแล้วก็
อืม
กำกับดูแลตัวทีมไซเบอร์เนี่ยครับตัวทีม ไอ โอ ครับ
อืม
พวกนี้เป็นข้อมูลการติดตามที่ทุกคนโดนกันมาตั้งแต่ช่วงแบบก่อนเลือกตั้งปีหกหกก็เป็นกระบวนการในการแทรกแซงผลการเลือกตั้งชัดเจนเลยครับ
ซึ่ง ค่ะ อืมสไลด์
ก็
แต่ว่าเดี๋ยวจะจะเปิดอีกทีหนึ่งเอาเอาในแง่ของหัวใจหลักของการที่เราออกมา
ครับ
อภิปรายเรื่องนี้ค่ะแล้วก็ข้อมูลหลัก
ครับ
ได้มาเนี่ยโอ้สไลด์นี่ค่อนข้างที่จะหลายหลาย part มากเลยค่ะมันมันมันเชื่อมโยงกันยังไงคะ
ก็แต่ละอย่างเนี่ยคือผมเชื่อมโยงให้ว่าต้นตอที่มาแรกสุดเลยนะครับของคณะทำงานที่มันเป็นตัวคอยบงการทีม ไอ โอ เนี่ยครับมันที่มาเป็นยังไงและประกอบด้วยใครบ้างเสร็จแล้วก็เทียบมาให้ดูนะครับไล่เนื้อเรื่องต่อมาให้ว่าในช่วงก่อนปีเลือกตั้งหกหกเนี่ยก็ได้มีขบวนการไอ้แก๊งนี้เนี่ยแหละพยายามแทรกแซงการเลือกตั้งด้วยการไปไล่โจมตีแล้วก็บั่นทอนคนที่เป็น ฝ่ายตรงข้ามกันกับรัฐบาลทหารเนี่ยครับ เสร็จแล้วก็รูปแบบตรงนี้เราก็คิดว่ามันก็จะจบลงไปหลังจากที่เราจบไอ้รัฐบาลรัฐบาลประหาร
อืม
รัฐบาลทหาร <laughs> โทษทีครับแต่ทีนี้คือกลายเป็นว่าหลังจากนั้นเป็นต้นมาเนี่ยก็ยังกระบวนการนี้ก็ยังอยู่ยังมีการรายงานผลการดำเนินการเรื่อยๆแล้วก็ยังมีการพัฒนาอุปกรณ์เครื่องมือต่างๆเพื่อใช้ในการโจมตีมากขึ้นเรื่อยๆแล้ววิธีการโจมตีเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเรียกว่าเป็นเข้าขั้นอาชญากรรมทางไซเบอร์ได้เลยครับก็พยายามที่จะเจาะหาข้อมูลเจาะหารหัสผ่านพยายามที่จะเข้า
อืม
แฮ็กเข้าบัญชีส่วนตัวของแต่ละคนอย่างเงี้ยครับเพื่อที่จะหาข้อมูลมาโจมตีต่อ ตรงนี้ไอ้ตัว อันเนี้ยครับจะเป็นเอกสารที่ที่ระบุไว้ว่าทางกองทัพก็มีการทำอินฟลูเอนเซอร์เหมือนกันซึ่งก็จะเป็นส่วนหนึ่งของการทำ ไอ โอ เพราะ ไอ โอ มันจะมีสองส่วนนะครับคือ ไอ โอ ส่วนที่มันเป็นการไล่โจมตีเป้าหมายไป ไปแบบบั่นทอนตัวเป้าหมายโดยตรงเลยด้วยการไปใส่ข้อความ fake news ใส่ตัวเขา แล้วก็มี ไอ โอ แบบที่ตอบโต้รายประเด็นก็คือใครที่พูดประเด็นไหนที่ที่มันสุ่มเสี่ยงต่อกองทัพเขาก็จะไปตอบโต้ประเด็นนั้น จะก็จะมี ไอ โอ ส่วนที่เป็นการสร้างภาพจำที่ดีครับ
อืม
คือในขณะที่เขาไปไล่โจมตีคนอื่น แล้วก็ไล่ต่อล้อต่อเถียงกับคนอื่นเนี่ย ก็จะต้องมีส่วนหนึ่งที่ทำหน้าที่ในการสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้กับตัวเขาเองด้วย
อืม ค่ะ ซึ่งแบบโครงสร้างการทำงานนะคะ มันใช้ เอ่อ เรียกว่าแต่ก่อนเรารู้อาจจะมีไอ้ศูนย์ไซเบอร์ใช่ไหมของกรมน
ครับ
แต่เห็นว่า เอ่อ ตอนนี้มันมีการขยายงานแล้วก็โครงสร้างค่อนข้างที่จะโตขึ้นเยอะเลยเหรอคะ คุณดีคะ
ครับ ใช่ครับ คือโครงสร้างตรงนี้นะครับ คือโครงสร้างที่คลุมหน่วยงานราชการอื่นๆต่ออีกทีนึงนะครับ
อืม
ถ้าในระดับกรมนที่ก่อนหน้านี้ก่อนหน้านี้มีก็อาจจะอยู่ในแค่ระดับกรมนที่มีใครมอบนโยบายมาให้ แต่ทีนี้พอเป็นหน่วยนี้เนี่ยครับ
อืม
คือดึงแทบจะทุกหน่วยราชการภายใต้กระทรวงกลาโหมเข้ามาเกี่ยวข้องเลยครับ แล้วก็มีของสำนักงานตำรวจแห่งชาติด้วยเหมือนกันก็เข้ามาเกี่ยว หน่วยงานไหนที่ที่มีความสามารถในการทำปฏิบัติภารกิจเหล่านี้ก็จะถูกดึงเข้ามาร่วมงานด้วยกันครับ
อืม อืม ถ้าจริงๆอะถ้านับตั้งแต่ภาคหนึ่ง ตั้งแต่คุณวิโรจน์อะค่ะ เอ่อ คุณคิดได้เห็น
ครับ
งานในการขยายตัวไปยังไง อ่า บ้างคะ
ก็อย่างรอบของพี่วิโรจน์เนี่ยก็จะเป็นการเหมือนกับว่าปั่นข่าวใช่ไหมครับ เขาก็จะใส่ข่าวใส่ข่าวลงไปเยอะๆ
อืม
ก็จะเป็นรูปแบบในนะตอนนั้น แต่ทีนี้คือหลังจากตอนนั้นเนี่ยมันก็มันก็ปรับรูปแบบมาเรื่อยๆ
อืม อืม
พอจบของพี่วิโรจน์ที่มันแบบมีการ brief ข่าวกันผ่านกลุ่มไลน์ก็จะมาต่อที่พี่ช่อเขาเขาเปิดเผย
อืม
ก็จะเป็นการใช้ ใช้การยิงทวิตนะครับ ยิงทวิตทีเดียวเยอะๆ
อืม
flood ทวิตให้แบบมีข้อความเยอะๆ โดยใช้โปรแกรมอะไรพวกนี้ของของเอกชนทำนะครับ
อืม
เสร็จแล้วตอนหลังเนี่ยของของพี่กายณัฐชาอันนั้นนะที่จะเป็นกรมนที่ใช้กรมนในการดึงคนดึงเครือข่ายตัวเองเข้ามาเพื่อช่วยกันปั่นกระแสปั่นข้อมูล
อืม
และตอนหลังก็มาพบว่าอ๋อกองทัพมีการใช้เปกาซัสในการสืบหาข้อมูลเพื่อใช้ในการโจมตีด้วยเหมือนกัน และทีนี้คือผมก็จะมา
อืม
wrap up ทุกอย่างให้เห็นพร้อมกันเลยว่าทุกอย่างเนี่ยมันคือส่วนเดียวกันของเนื้อเรื่องใหญ่ยังไงบ้าง เพราะว่าทุกอย่างเนี่ยคือส่วนประกอบของกระบวนการ
อืม
ไอ โอ ที่เป็นอยู่ณปัจจุบัน คือมีทั้งการปัดข้อมูลเพื่อที่จะใส่ข้อมูลข่าวปลอมให้คนหลงเชื่อ
อืม
ให้คนแบบเป็นอุปทานหมู่ครับว่าสิ่งนั้นดีสิ่งนั้นไม่ดี เสร็จแล้วก็มีการแบบว่าสะกดรอยตามเพื่อที่จะหาข้อมูลมาโจมตีต่อ พร้อมกับมีการพัฒนาอุปกรณ์ที่จะพยายามใช้เจาะระบบข้อมูลเพื่อที่จะมาหาเรื่องในการโจมตีต่อด้วยเหมือนกัน
อืม
ก็แล้วตอนนี้รอบนี้ผมก็จะมาพร้อมกับไอ้แผนผังของยุทธศาสตร์ด้วยเหมือนกัน
อืม
ว่าเขามีเป้าหมายคือยังไง
อืม
และเขาวิเคราะห์ว่าฝ่ายตรงข้ามเขามียุทธศาสตร์ยังไงบ้างเนี่ยครับ ก็จะเป็นภาพที่
อืม
ครบตั้งแต่นโยบายไปจนถึงระดับปฏิบัติการเลย
อืม โอ้นะไอตอนตอนที่สมัยคุณวิโรจน์นี่เขาคือเขาเปิดให้เข้าไปแบบอะไรนะ
ครับ
เอ่อไล่แล้วว่าจับจับแบบ จับผิดไอโอหรือว่าโอ้โหอันนั้นก็คือฮามากแต่รอบนี้พอเห็นผังเขาแล้วเนี่ยหลายคนตกใจนะ
ใช่ ครับ
โดยเฉพาะตัวระดับผู้คุมคือเขาทำงานกันเป็นแบบ
ครับ
เหมือนเหมือนองค์กร องค์กรหนึ่งเลยที่มันมีงานหลายส่วนมากแล้วก็เหมือนที่เห็นภาพคอมพิวเตอร์อะไรใช่ไหมคุณดี้อันนั้นคือแบบ
ครับ
มันจริงจังขนาดนั้นเลย
ใช่ครับ ใช่ ก็เท่าที่ผมทราบนะครับ ก็เขาก็จะมีอย่างนั้นจริง ๆ อยู่ข้างในกองทัพนั่นแหละครับ
อืม
แล้วแล้วมันลับมากนะครับ
อืม
ลับ ลับมากแบบว่าเป็นห้อง ห้องแยกเฉพาะของพวกเขากันเองที่
ในบกไหน
ที่ใครที่
บก
อยู่ไหนนะครับ
มันสถานที่อ่ะ
ไอ้สถานที่ที่เขาทำกันเหรอครับ
ใช่ ในกรมนเหรอ
อ๋อ กระจายกันตามแต่ละหน่วยงานครับ เพราะว่ามีหลายหน่วยงานที่ ที่มีส่วนร่วมด้วย ก็อย่างไอ้แท่งพวกนี้ครับ แท่งสี ๆ พวกแบบไอ้ ซี ดี เอฟ จี ทั้งหลายเนี่ย ก็จะเป็นพวก บก.กองทัพไทย ทบ ทร ทอ แล้วก็ตำรวจเนี่ยครับ
อืม
มันคือแต่ละคนน่ะมันก็จะรับนโยบายจากตรงกลางจาก Cyber Team เนี่ยแหละครับ เสร็จแล้วแต่ละคนน่ะก็จะไปกระจายตามหน่วยงานของตัวเอง
อืม
แล้วก็ไปหา แล้วแต่แหละว่าจะไปจัดโครงสร้างคณะทำงานอะไรยังไงแล้วแต่ แต่แค่ไปทำดำเนินการตามนโยบายมาให้ได้
อืม แล้วลักษณะการอันนี้ อันนี้ในเป็นห่วงที่ เอ่อ ห่วงที่อีโครงสร้างแบบนี้ค่ะ คุณได้เกิดขึ้นตั้งแต่ตอนช่วงปีไหนคะ
เท่าที่เราสืบค้นกันได้นะครับ คือมันมีข้อมูลตั้งแต่ปี หกห้า มีบางส่วนนี่มีไปถึง
อืม
หกสี่ ด้วยนะครับ แต่ว่าเอกสารเนี่ยเท่าที่เราเห็นกันน่ะ ก็จะเป็นข้อมูลก่อนการเลือกตั้ง หกหก แน่นอนนะครับ ที่จะชัวร์ๆและชัดๆครับ
อืม อืมแสดงว่าเขา เขา เขามีการ set up ระบบหรือโครงสร้างเนี่ย เอ่อ เอ่อ เรียกว่ามั่นคงขึ้นอย่างนี้เนาะ แบบเป็นรูปแบบขึ้น
ครับ
แม้ว่าเรื่องนี้มันจะถูกอภิปรายแบบแฉกันกลางสภามาตั้งหลายครั้งแล้วอะ แต่
ครับ
วิธีการแบบนี้การจัดการรูปแบบนี้มันกลับที่ไม่หยุด ไม่หยุดไม่พอมันขยายตัวให้กลายเป็นองค์กรในการทำแบบโอ้โห น่าตกใจมากอย่างที่เห็นว่ามีการวางแผนกอะไรด้วยใช่ไหมคะที่แล้ว เอ่อ เขาเรียกนะ เอ่อ เอ่อ ใช้วิธีการ อ่า
ครับ
ต่างๆด้วยใน
มีมีแบ่ง แบ่งยุทธศาสตร์ที่ชัดเจนขึ้นนะครับ
การ
เป็นระบบมากขึ้นจริงๆ
เออ
คือเขา เขามีการเซตเลยอะว่าอะไรคือต้นน้ำของเขา แล้วเขาจะกระจายต่อยังไง
อืม
กระจายสู่เป้าหมายตรงไหนบ้าง
อ่า
เพื่อที่จะได้ผลลัพธ์ออกมายังไง มีการกำหนดด้วยว่าแต่ละเดือนต้องสื่อสารเรื่องอะไร ต้องทำคอนเทนต์เกี่ยวกับเรื่องอะไร มีคนรับบทเป็น Influencer มีคนรับบทเป็นคนไปทำกิจกรรม
เออ เออ
คือเขาชัดเจนและเป็นระบบมากขึ้นกว่าเดิมเยอะครับ ซึ่งก็ทำให้มันอันตรายมากขึ้นกว่าสมัยตอนรัฐบาลชุดที่แล้วอีก
อืม เออ อย่าง อย่างเงี้ยค่ะ ที่มาเห็นเมื่อกี้เรา เราเห็นในชาร์ตอะ มีการทำเหมือนรายงานผลการปฏิบัติการด้วย
ครับ
อืม
ใช่ ๆ คือเขา เขาก็จะ บรีฟ กันทุกสัปดาห์เนี่ยแหละครับ เสร็จแล้วเขาก็จะแยกกันไปปฏิบัติงาน เสร็จแล้วเขาก็จะกลับมากันใหม่
ค่ะ ดังนั้น
ครับ
นั่นในตัวโครงสร้างเนาะที่มีระดับ อ่า อ่า ทาง อ่า ทหาร แล้วก็ผู้ปฏิบัติการ แล้วก็คนที่ทำหน้าที่ อินฟลูเอนเซอร์ หรือ เอ่อ ทำหน้าที่ต่างๆแล้ว ทีนี้กลุ่มเป้าหมายค่ะคุณดี้ ใช่ไหมคะกลุ่มเป้าหมายเนี่ยเป็นใครบ้างคะ
ครับ กลุ่มเป้าหมายเนี่ยก็จะมี เอ่อ พวกองค์กรที่เกี่ยวกับเรื่องของสิทธิมนุษยชนต่างๆนะครับ ที่ถูกมองว่าเป็นกลุ่มทุนต่างชาตินะครับ ก็ทั้ง Amnesty Human Rights Watch อย่างเงี้ยครับ เอฟ ซี ซี ที ก็โดน
อืม
แล้วก็จะมีกลุ่มที่เป็นกลุ่มจุดประเด็น กลุ่มจุดประเด็นก็จะเป็นบรรดาคนที่ชอบเขามองว่าเป็นคนที่ชอบจุดประเด็นนะ <laughs> ก็อย่างอาจารย์ประวินอย่างแอนดรูว์แม็กเกรเกอร์มาแชลอย่างเงี้ยครับอย่างอาจารย์สมศักดิ์เจียม
อืม อืม
ธนาธรอย่างเงี้ยครับ
อืม
บุตรคนต่างๆเหล่านี้ที่เขามองว่ามักจะเป็นตัวแรกที่ชอบพูดอะไรสักอย่างขึ้นมาแล้วมันก็เกิดเป็นกระแสแล้วมันก็จะมีการแบ่งออกมาเป็นพวกแบบมีกลุ่มจุดประเด็นมีกลุ่มสร้างกระแส
อืม อืมอืม
และมีกลุ่มสร้างกระแสก็คือจะเป็นกลุ่มคนที่แบบว่า follower เยอะๆหน่อยแล้วก็เอาเรื่องที่ถูกจุดประเด็นแล้วอะไรมาตีฟูต่อ
อืม
แล้วก็จะมีกลุ่มแพร่กระจายอย่างเงี้ยครับก็จะเป็นพวกกลุ่มแล้วก็เพจสื่อสารต่างๆเนี่ยครับตามไอ้ตัวตะกี้
อืม อืม
ก็พวกเพจต่างๆเสร็จแล้วก็จะมีพวกกลุ่ม เอ็น จี โอ แล้วก็นักวิชาการด้วยเหมือนกันที่จะออกมาเสริมด้วยข้อมูลทางวิชาการนั่นนี่อย่างเงี้ยครับที่เขา